ใครชอบเที่ยวฮ่องกงเฮดังๆเลย เราสามารถสแกนจ่ายเงินค่าสินค้าผ่าน PromptPay ได้เลยง่ายๆ ไม่มีค่าธรรมเนียมผู้ขายได้รับเงินทันทีนะครับผม รายละเอียดจะเป็นยังไง ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ ล่าสุดนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ร่วมมือกันกับองค์การเงินตราฮ่องกงนะครับผม จัดการทำ CrossBorderQR นะผม เชื่อมต่อการชำระเงินนะผม ระหว่าง PromptPay กับ FPS ของฮ่องกงนะผมทำให้นักท่องเที่ยวนะผมของไทยเนี่ยที่ไปเที่ยวฮ่องกงนะ สามารถสแกนจ่ายเงินผ่าน QR code นะ เหมือนเราพร้อมเพย์จ่ายเงินตามไปซื้อตามร้านค้าต่างๆนะผม ซึ่งเงินจะหักทันทีแล้วก็ผู้ขายเนี่ยจะได้รับเงินทันทีนะผมโดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะผม และเช่นเดียวกันนะผมนักท่องเที่ยวฮ่องกงที่มาเที่ยวที่เมืองไทยนะ สามารถสแกนจ่าย QR code PromptPay ของร้านค้าของไทยได้เลยนะผม ซึ่งก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมเช่นเดียวกันนะผม แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะอ้างอิงตามเรทอัตราแลกเปลี่ยนประจำวันนะผมโอ้โห เรียกได้ว่ามันอำนวยความสะดวกมากๆนะผม แต่ตอนนี้ก็ยังมีข้อจำกัดนะผมใช้ได้เพียงแค่ 3 ธนาคารบ้านเรานะผมนั่นก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ธนาคารกรุงไทยนะผม 3 ธนาคารนี้นะสามารถสแกนจ่ายเงินนะครับผมผ่าน FPS Link นะผม ซึ่งสามารถเนี่ยเชื่อมโยงไปยัง 20 สถาบันการเงินของฮ่องกงได้นะ และอีกหนึ่งเงื่อนไขนะสำหรับการสแกนชำระเงินผ่าน CrossBorderQR นะผม เราสามารถสแกนจ่ายได้ครั้งละสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทต่อครั้งนะ แล้วก็ 1 วันเนี่ยสามารถทำรายการได้สูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาทต่อวันนะ เพื่อนๆก็เอาไปคำนวณดูได้นะผมว่าจะแบ่งการชำระเงินแต่ละวันยังไงกันบ้างนะผม แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราก็ต้องแลกเงินไปอยู่ดีนะผม เพราะว่าบางร้านเนี่ยก็อาจจะไม่รับชำระด้วยการสแกนจ่ายนะครับผม ยังไงเรา แบ่งวางแผนให้ดีนะว่าจะแลกเงินสดไปประมาณเท่าไหร่ หรือว่าจะเอาไปสแกนจ่ายเท่าไหร่นะผม อันนี้ก็นับเป็นข่าวดีนะผมที่เป็นการร่วมมือระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศฮ่องกงนะผมทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสแกนจ่ายหรือว่าชำระค่าสินค้าได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะผมเป็นการกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะผมเรียกได้ว่าเป็นโครงการแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆนะผมยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองใช้งานหรือว่ามีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ